ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับน้าในเนาะค่ะน้าในนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเกี่ยวโรงงานเก่าเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นได้ไปเฮ็ดงาน ก็เพิ่นก็ฝันเห็นเพื่อนเนาะค่ะเพื่อนหลายๆคนเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ไปซื้อเอ็มร้อยซื้อ เอ็มร้อยกินเนาะค่ะ เพิ่นก็เปิดฝาออกมาค่ะ เพิ่นก็เห็นตัวเลขอยู่ฝาเอ็มร้อยค่ะ ค่ะ ความฝันของน้าในจะเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้าในพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ ค่ะกับสวัสดีค่ะน้าในค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้าในค่ะ
ะนาย
ค่ะมื้อนี้ก็มาติดตามเรื่องราวความฝันกับน้าในเนาะค่ะน้าในเพิ่นฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมเข้าหลายงวดอยู่ที่ ได้มาหาเพิ่นเนาะก็เคยเข้าอยู่
ค่ะ ค่ะ
มางวดนี้ก็เพิ่นก็ฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันจังใดก็หาน้าในนี่เล่าความฝันให้เฮาฟังเนาะค่ะเนาะ น้าในฝันจังใดค่ะ
ครับสวัสดีนะครับก่อนอื่นนะความฝันผมก็บ่มีหยังหลายดอกครับก็ฝันเกี่ยวกับโรงงานร่วมตัวเก่าล่ะที่เคยฝันเกี่ยว งวดที่ว่า14กับ17นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่วันนี้ก็มาฝันเกี่ยวอีกฝันเกี่ยวก็ว่าไปส่งเหล็กที่โรงงานเขาเอาเหล็กมาส่งประกันลงเหล็กกับหมู่กับพวกที่โรงงาน
อืม
ก็ประกันลงกันส่วนหลายหลายหมู่หลายคนลงเหล็กก็ลงหลาย ลงกันลงไปลงมาก็ รู้สึกว่าเมื่อยว่าหยังเฒ่าแก่มันก็เอาเงินมาให้ไปซื้อเอ็มร้อยซื้อสปอนเซอร์กินเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อ ผ่อนคลายความร้อนความหยังให้กินเย็นๆสบายสบายตัวนั่นล่ะ ก็บ่มีหยังหลายก็หมู่พวกเพิ่นก็เลยมาชวนกันเบิ่งว่าเปิดฝาแบบว่าสิเล่นเกมกันว่าไผสิได้ตัวใดไผสิได้อิหยังได้ใหญ่ได้น้อยได้น้อยได้หลายได้เลขเนี่ยได้งามบ่งามเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าผมเปิดมาผมได้อยู่ ของผมได้376แต่หมู่เปิดมาหมู่บ่มีตัวหยังเลยบ่มีเลขจักตัวในฝา M100 นั่น
คนในหลายในโรงงานนั่นบ่
ค่ะ
ครับที่กินนำกันซื้อมา10 20ขวดนั่นล่ะคนส่วนหลาย
ค่ะ ค่ะ
มันมีคนมีตัวเลขในฝา M100 บางคนก็กินสปอนเซอร์สปอนเซอร์บ่มีตัวเลขดอกสิมีแต่ฝา
อืม
M100 ฝาคาราบาว
ค่ะ
พวกเครื่องดื่มนั่น
ค่ะ
กระทิงแดงหมู่นั่นมันสิมีตัวเลข
ค่ะ
แต่หมู่นั้นบ่มีแต่ว่านี่กิน
อืม
M100 มีตัวเลขในฝา M100 พอเลขในนั้นคือ 3776แต่หมู่
ค่ะ
สะ
น่ะบ่พอจักคนบ่มีตัวเลขจักคน
โอ้ ค่ะ
หมู่ว่ามันก็จังมีตัวเลขแต่กูคือบ่มีหมู่ว่าจั่งซี้
อืม
ค่ะ
บ่ฮู้แล้วก็เบิ่งติล่ะก็ได้ให้หมู่เบิ่ง
หมู่ก็เบิ่งแซว
หมู่ก็เบิ่งแซวเอามันมีเสยเฮาคือบ่มี
อืม ค่ะ
ตัวเลขมีแต่ฝาธรรมดา
ค่ะ
แกะอันฟองอิหยังก็โฟม
ในฝาขวด
ในฝาน่ะแกะออกก็มีตัวเลขก็เอาออกซื่อๆก็
อืม
ว่างเปล่าบ่มี
ค่ะ ค่ะ
มีแต่ของข่อยผู้เดียวที่เห็นในหั้น
ตัวสีใดน่ะเด้
นั่นล่ะ ครับ
นั่นน่ะสีใด
สีแดงตัวเลขสีแดงค้รับ
ตัวเลขโอ ค่ะค่ะ
ในไฟแบบมันสีแดงแบบปกติจ้ะในความฝัน
ค่ะ ค่ะ สีแดงแบบปกติ
ครับพอเปิดลงตอนนี้เขาซื้อมากินกับแดงคือกัน ฝาเอ็มร้อยตัวเลขมันตัวแดงอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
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 ครับก็บ่ได้แน่ว่าเจ้าของพอเลขสีแดงครึ่งๆก็ว่าให้ฟังว่า ปกติอยู่แล้วเอ็มร้อยเปิดออกมามันก็เป็นเลขตัวแดงอยู่แล้ว
แม่นค่ะ
เห็นเลขในฝา M100 นี่สีแดงจึ่งครึ่งเลย
แม่นครับ
มีแต่ของน้าในผู้เดียว
มีผู้เดียวคนอื่นบ่มีเลขตัวเลขทุกคน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้ไปจั่งใดต่อความฝันน้าในหลังจากเห็นตัวเลขแล้วพากันเว้ากันจั่งใด
เห็น ก็เว้ากันเอ้าก็ลองเบิ่ง มันไม่เลขผู้เดียวมันก็ลองเสิร์ฟน้ำมันเบิ่งเพิ่นว่าลองเสี่ยงเบิ่งไปซื้อลอตเตอรี่แล้วซื้อเลขก็ลองซื้อเบิ่งเพิ่นว่ามึงชนะหมู่ล่ะมึงมีตัวเลขมึงกูมีตัวเลขกูเสียเงินเสียเอ็มร้อยเสียเหล้าเสียเบียร์มึงล่ะมึง
อืม
โอ
วางสิ
อืม
ค่ะ
ใน้ความฝันกูครับ
หมู่นั่นก็ว่าน่ะในชนะหมู่แล้ว
ชนะแล้วมีเลขผู้เดียวเขาบ่มี
โอ้
ค่ะ
กูสิเมาคักแล้วล่ะกูสิกินน้ำมันมึงก็ว่า
ค่ะ
โอ
อืมในควา
แล้วขึ้น
้
มฝันก็ดีใจ
เลขแล้วพักแล้วมึงซื้อมาโลดกูสิกินกูสินอนหงายไปไงกันนี่ล่ะความฝันวางสิล่ะ
ค่ะดีใจแห้ง
ดีใจแห้งเขามีตัวเลขเดี๋ยวหมู่ก็ดีใจนำ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
หมู่ก็บ่เสียใจดอกเอ้ามันแปลกสร้างมันมันได้เลขก็สร้างมันมันมีผู้เดียวมันแต่เฮาบ่มีสร้างมันเขาว่ามันสิกินไปได้มันโตสิเมาก็เมาจังไดก็เมานำกันนอกนำกันน่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
หมู่วางสิความฝัน
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ หมู่ก็ดีใจแห้ง
นั่นล่ะความฝันม่วนอยู่หมู่พวกก็เว้า
ค่ะ หมู่ก็ว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่เพราะว่านำหน้าในจังซี่บ่
ซื้อลอตเตอรี่ซื้อเลขเบิ่งน้ำมัน ครับ
ค่ะ
อืม
ซื้อน้ำมันเสียงมันเบิ่งเขาวางซั่นล่ะในความฝัน
ค่ะ บ้านนี้หมู่ก็น้อยใจเนาะน้อยใจว่าน้าในมีเลขผู้เดียวก็เลยว่าสิซื้อเลี้ยงน้าในผู้เดียว
เว้าแบบม่วน
ค่ะ
ค่ะ
แพ้มันก็หัวเตือนกันนั่นล่ะ
อื
ค่ะก็เว้า
ม
เจ้า
หยอกกันบัดนี้
เจ้าการสร้างมันมันไม่สร้างมันแล้วคนไทยกับว่าไทยกับว่าไทยมันก็ช่างมันเฮ้ย
ค่ะ
เสือมันกินไปเถอะมันจะกินเท่าไหร่เราจะนอกไปด้วยกันนั่นแหละโมกับ
อืม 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 ค่
โอ
ว่าหัวกันคน้
ะ
ค่ะ
ไทยก็มี
เพราะว่าเพราะว่า
ค่ะ
ก็พากัน
หมู่ก็หลาย
ก็พากันหัวแซวๆจังซี่บ่ค่ะ
ครับ หัวแซวๆโรงงานเก่าเนี่ยก็ผูกพันจึงได้จะฝันเกี่ยวในโรงงานเก่า
อ๋อ
แต่ว่าน้าในฝันแม่นได้คันฝันว่าได้อยู่ในโรงงานเก่าเกี่ยวกับโรงงานเนาะ
เที่ยวโรงงาน
เที่ยวนั้นก็มาแรกๆที่17กับ14นั่นมาแรกๆด้วยล่ะก็ฝันแรกๆนั่นแหละ
แม่น อืม
ค่ะ
เลขออกปุ๊บก็มาฝัน 2-3 มื้อก็มาฝันมา
ฝันเกี่ยวโรงงานเก่าเนาะก็เข้าเนาะน้าในเนาะ
ครับ
ฝันงวดนั้น
ค่ะ ฝันในความฝันนี่ม่วนแบบเก่าบ่
ม่วนแบบเก่า
โอ
โอ้
ก็ยังว่าเว้ากันหัวกันไม่เลขตัวเดียวไม่ผู้เดียวม่วนบ่มีมันก็หัวกันเว้ากันพวกพี่พวก
้
ฝัน
น้องพวกเอ้ยพวกอ้ายนะ
โอ
ฝันนี่
้
ค่ะ
มีความสุขเลยในความฝันของน้าใน
ค่ะ
จนเด็กรับต่อแม่ว่าให้มาเปิดไฟให้แน่สิเข้าห้องน้ำปวดท้องมันบ่อยากลุก
โอ
เบิ่นคืนหาไปต่ออีกอยู่
้ ค่ะ
ค่ะ
ยังฟันม่วนๆอยู่
ม่วนหลายเนาะ
ค่ะ
ยังคิดเห็นความฝัน
แม่นอยากไปต่อ
ค่ะ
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 อืม
ความผูกพันในโรงงานนี่ ก็สิมีบ้านเลขที่โรงงานนำเลยเนาะ
นั่นน่ะ 9/39 หมู่ 6
อืม
9/39 หมู่ 6
ค่ะ
9/39หมู่6
ครับ
ค่ะ
อืม 9/3
19หมู่6เนาะ
19
ครับ
หมู่6
ค่ะ จนจำได้เนาะน้าในเนาะ
จำได้บ่ลืม
ม่วนม่วนแห้งหลายเนาะ
จำฮอดเบอร์โทรโรงงานได้ บ่เคยลืมครับ
ค่ะ
ผูกพันกับโรงงานอยู่หั้นเวลาคิดฮอดก็โทรไปหาหมู่อยู่โรงงาน
หมู่ก็ยังทำงานอยู่หันอยู่บ่น้าใน
ก็คนเก่าคนแก่ก็ออกไปเบิดแล้วเหลืออยู่4 5 6 7คนนี่ล่ะหมู่ฮักหมู่หยัง
ค่ะ ค่ะ
ไปตั้งแต่จบป.6 ได้ไปเฮ็ดงานอยู่หั้นน่ะพ.ศ.
ค่ะ
40ไปเฮ็ดงานอยู่หั้น
ค่ะ ไปเฮ็ดเทิงได้นะนายก็เลยผูกพันกับโรงงานเนาะ
ผูกพันอยู่10กว่าปีอยู่นั่น
ค่ะ
อืมค่ะ
น้าในมีเลขคิดมักในใจบ่
มีอยู่จ้ะก็ ว่ามันสิมีเรื่องมาอีกบ่ก็ว่าอยากได้มักอยู่ได้141น่ะ
ค่ะ
ครับ
141ค่ะ
ค่ะ
คิดมักเนาะ
ครับ
แต่ว่า
141
376นี่ก็คืออยู่ฝาเอ็มร้อยล่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของน้าในมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่มีจ้ะมีส่ำนี่ล่ะครับ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่เว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะน้าในเนาะ
ครับ
ขอบคุณค่
ค่
ขอบคุณค่
ะ
ะ คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของน้าในเนาะค่ะน้าในนี่เพิ่นฝันเกี่ยวกับโรงงานเก่าเนาะค่ะกะเพื่อนเก่าได้หลายคนเนาะค่ะเพิ่นกะได้ซื้อเอ็มร้อยซื้อ
ะ
อิหยังมากินกันเนาะค่ะเพิ่นก็เห็นตัวเลขอยู่ฝาเอ็มร้อยเนาะค่ะเพิ่นเปิดขึ้นมากะเป็น ตัวเลข376ค่ะ376โรงงานเพิ่นกะ9/39ค่ะ หมู่6เพิ่นมาเนาะค่ะ กะเลขเพิ่นมักเนาะค่ะเลขกะ141ค่ะ เด็กมักของน้าในเนาะค่ะ1 มิถุนา2567ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโศกๆมันๆนำลำรวยๆเฮ่งๆปังๆไปกับความฝันของน้าในเนาะค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดยังบ่ทันกดติดตามเจคำขอฝากส่งค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ